วันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์นี้กันนะคะ เชื่อว่าเมื่อทุกคนฟังคลิปนี้จบเนี่ยจะสามารถตั้งค่าบัตรสะสมแต้มนะคะ แล้วก็นำไปใช้กันได้อย่างมั่นใจเห็นภาพมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับทีมอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงฟีเจอร์ที่อยู่คู่กับ LINE OA มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ตอนยังเป็น LINE แอดนู่นเลยนะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์ Reward Card หรือบัตรสะสมแต้มนั่นเอง เชื่อว่าทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ในที่นี้นะคะ น่าจะเคยใช้งานบัตรสะสมแต้มกันมาบ้างนะคะ ซึ่งมันก็คือบัตรชานมไข่มุกที่เราทาน หนึ่ง แก้วร้านก็จะให้สแตมป์เรา หนึ่ง ดวงนะคะ เมื่อเราสะสมครบ สิบ ดวงเนี่ยร้านก็จะให้ชานมเราฟรี หนึ่ง แก้วนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์นี้กันนะคะ เชื่อว่าเมื่อทุกคนฟังคลิปนี้จบเนี่ยจะสามารถตั้งค่าเจ้าตัวบัตรสะสมแต้มได้อย่างมั่นใจเห็นภาพมากขึ้นนะคะ โดยวันนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกพูดถึงวิธีการตั้งค่าบัตรสะสมแต้มนะคะ ส่วนที่สองพูดถึงวิธีการนำไปใช้งานหรือวิธีการแจกแต้มนั่นเองเรามาเริ่มส่วนแรกกันเลยนะคะ วิธีการตั้งค่าบัตรสะสมแต้มนะคะ ให้คุณเข้าไปที่เมนูบัตรสะสมแต้ม โดยการตั้งค่าบัตรสะสมแต้มเนี่ยสามารถทำผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ หรือจะทำผ่านแอปพลิเคชัน LINE OA ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตทำให้ดูผ่านคอมพิวเตอร์นะ โดยหากคุณใช้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE OA ก็สามารถตั้งค่าไปพร้อมๆกันได้นะคะ เพราะชุดคำสั่งในการตั้งค่าเนี่ยจะคล้ายๆกัน เมื่อเรากดเข้าไปครั้งแรกเนี่ยจะเจอหน้าตั้งค่าบัตรนะคะ ให้เราใส่ข้อมูลไปตามที่ระบบต้องการให้เราตั้งค่า เริ่มจากรูปพื้นหลังนะคะ สามารถใส่รูปที่ต้องการให้มันแสดงผลได้เลย แต่อาจจะแนะนำเป็นรูปโลโก้ร้าน ต่อมานะคะดีไซน์นะคะ สามารถเลือกดีไซน์ได้ตามที่เราต้องการเลย ซึ่งจะเป็นไปตามตัวละครของ LINE เนาะ Brown Moon Connie Leonard ต่างๆ หากไม่ต้องการให้เป็นตัวละครของ LINE ก็สามารถเลือกตามสีที่ต้องการได้นะคะจำนวนแต้มค่ะ สามารถเลือกได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบ แต้มนะคะ ก็แล้วแต่เราเลือกเลย รางวัลหลักค่ะ ตรงรางวัลหลักเนี่ยอยากให้มาดูกันนิดนึงนะคะ การตั้งค่ารางวัลของบัตรสะสมแต้มเนี่ยคือคุณต้องตั้งค่าบัตรแลกของรางวัลก่อน หากคุณยังไม่เคยตั้งค่าบัตรแลกของรางวัลมาก่อนนะคะ ยังไงระบบจะบังคับให้คุณตั้งค่าก่อนเสมอ สามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วก็ตั้งค่าได้เลยค่ะ การตั้งค่าบัตรแลกของรางวัลเนี่ยจะคล้ายๆกับการตั้งบัตรสะสมแต้มเนาะ ก็คือตั้งไปตามที่ระบบถามเรานะคะ เริ่มแต่ดีไซน์ ชื่อบัตร หมายเหตุต่างๆ แล้วก็พวกวันหมดอายุนะคะ สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากที่ตั้งค่าบัตรแลกของรางวัลเสร็จแล้วก็ให้กดเลือกบัตรแลกของรางวัลที่ต้องการได้เลยนะคะ การตั้งค่าบัตรแลกของรางวัลเนี่ยสามารถตั้งค่าทิ้งไว้หลาย ๆ ใบก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะสามารถใช้ได้กับทั้งรางวัลหลักและรางวัลเสริมค่ะ รางวัลเสริมคืออะไรนะคะ รางวัลเสริมคือสมมุติว่าบัตรสะสมแต้มของคุณเนี่ยมีแต้มให้สะสมทั้งหมด ยี่สิบ แต้มนะคะ แต่บางทีเนี่ยกว่าจะสะสมครบ ยี่สิบ แต้มเนี่ยอาจจะใช้เวลานานเกินไปนะคะอาต้องเสริมรางวัลย่อยๆมาระหว่างทางเพื่อช่วยจูงใจลูกค้านะคะ เช่นบัตรร้านของคุณอาจจะสะสมแต้มครบ ยี่สิบ แต้มได้รับกาแฟฟรี หนึ่ง แก้วใช่ไหม แต่ว่าคุณอาจจะตั้งค่ารางวัลเสริมทุกๆ ห้า แต้มเนี่ยลูกค้าจะได้รับเป็นส่วนลด ห้า บาทนะคะ ดังนี้ค่ะจำนวนแต้ม ยี่สิบ แต้มนะคะ รางวัลหลักคือเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ รางวัลเสริมเราจะเลือกที่ ห้า แต้มนะคะ เลือกบัตรรางวัล จะเห็นว่าพอเราเลือกรางวัลเสริมที่ ห้า แต้มนะคะ ก็จะขึ้น รูปของขวัญในบัตรสะสมแต้มตัวอย่างตัวนี้นะคะเลือกอีกนะคะสมมุติว่าเลือกที่สิบแต้มอีกเลือกเป็นส่วนลดห้าบาทอีกครั้งนะคะก็จะเห็นว่ารูปของขวัญก็จะปรากฏตรงสิบแต้มนะคะเราเลือกอีกครั้งตรงสิบห้าแต้มได้เลยค่ะจริงๆตรงนี้จะเลือกตรงไหนก็ได้นะคะจะเลือกเป็นสามแต้มเจ็ดแต้มหรือสิบสามแต้มอะไรก็แล้วแต่คุณตั้งค่านะคะก็ให้เลือกไปค่ะเราก็จะได้รางวัลหลักนะคะที่ยี่สิบแต้มนะคะได้เค้กหนึ่งชิ้นเนาะรางวัลเสริมที่ห้าแต้มเนี่ยได้ส่วนลดห้าบาทรางวัลเสริมที่สิบแต้มได้ส่วนลดอีกห้าบาทแล้วก็รางวัลเสริมที่สิบห้าแต้มได้ส่วนลดอีกห้าบาทนะคะก็จะขึ้นตัวอย่างดังนี้เลยนะคะต่อมานะคะอายุใช้งานของบัตรนับจากวันใช้บัตรครั้งสุดท้ายและนับจากวันใช้บัตรครั้งแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของระบบเนาะหากเราต้องการตั้งค่าให้วันหมดอายุของบัตรสะสมแต้มให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยหมดพร้อมกันนะคะเช่นอยากให้วันมันหมดอายุในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีนี้เนี่ยคุณก็สามารถเลือกแบบไม่กำหนดไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เปิดใช้งานบัตรไปก่อนใกล้ถึงเวลาอาจจะสักเดือนพฤศจิกายนอะไรเงี้ยค่อยไปกดระงับใช้บัตรสะสมแต้มนะคะแล้วก็เลือกวันหมดอายุเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาได้เลยการแจ้งเตือนเมื่อบัตรใกล้หมดอายุอันนี้แล้วแต่ว่าจะให้ระบบแจ้งเตือนลูกค้าไหมนะคะหากบัตรของเขาใกล้หมดอายุโบนัสเมื่อทำบัตรนะคะเป็นแต้มโบนัสเมื่อลูกค้าเปิดใช้งานบัตรครั้งแรกเลือกให้มีแต้มโบนัสก็ได้นะคะเพื่อจูงใจให้ลูกค้าสะสมคะแนนต่อไปหรือจริงๆเราจะเลือกตั้งค่าเป็นศูนย์ก็ได้คือลูกค้าเปิดบัตรมาไม่ต้องได้แต้มก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ทีมขออนุญาตตั้งเป็นศูนย์ไปต่อมาข้อจำกัดในการได้รับแต้มค่ะก็จะเลือกได้ตั้งแต่ไม่จำกัดนะคะหรือว่าจะจำกัดตามต่อวันหรือต่อชั่วโมงก็ได้เช่นคุณอาจจะเปิดร้านกาแฟนะคะทำโปรโมชั่นซื้อกาแฟสิบแก้วฟรีหนึ่งแก้วเนี่ยแต่มีเงื่อนไขว่าจะสะสมได้ต่อวันเพียงหนึ่งแต้มนะคะต่อวันเท่านั้นลูกค้าจะทานสามแก้วซื้อห้าแก้วสิบแก้วอะไรเงี้ยหรือจะสแกน คิว อาร์ code ที่เราแจกไปสิบครั้งยี่สิบครั้งอะไรเงี้ยก็ในบัตรเนี่ยก็จะขึ้นแค่แต้มเดียวต่อวันนะคะอันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งเป็นแบบต่อวันหรือเป็นต่อชั่วโมงก็ได้นะคะเลือกตามชั่วโมงที่เราต้องการได้เลยหรืออาจจะเลือกเลือก reset เป็นต่อวันเป็นช่วงเที่ยงคืนก็ได้นะคะข้อสุดท้ายค่ะหมายเหตุอันนี้สามารถพิมพ์เงื่อนไขอื่นๆที่คุณตั้งค่าสำหรับร้านคุณเท่านั้นก็ได้หรือว่าจะใช้ template ที่ระบบเซตมาให้ก็ได้นะคะหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะลบออกไปเลยก็ได้นะคะหลังจากทำการตั้งค่าทุกข้อเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ค่าทุกอย่างเรียบร้อยดูตัวอย่างของบัตรให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็สามารถเปิดใช้บัตรได้เลยนะคะโดยกดปุ่มตรงนี้ค่ะบันทึกแล้วเปิดใช้บัตรนะคะหากยังไม่ต้องการเปิดใช้เนี่ยสามารถกดบันทึกร่างไว้ก่อนก็ได้นะคะอีกปุ่มหนึ่งก็คือบันทึกแล้วทำบัตรพรีเมียมตรงนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าบัตรพรีเมียมเนี่ยคือเหมือนบัตรสะสมแต้มใบที่สองนะสมมติว่าลูกค้าของคุณสะสมแต้มใบแรกครบเรียบร้อยเนี่ยลูกค้าของคุณก็จะได้รับบัตรใบที่สองหรือบัตรพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาแสดงผลทันทีนะคะเพื่อสะสมแต้มเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อรับของแถมที่พรีเมียมมากขึ้นได้นะคะตรงนี้คุณจะทำบัตรพรีเมียมก็ได้หรือจะไม่ทำก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าไม่มีบัตรพรีเมียมลูกค้าทุกคนมีบัตรสะสมแต้มใบเดียวกันหมดเนี่ยก็สามารถกดบันทึกแล้วเปิดใช้งานได้เลยหลังจากที่ตั้งค่าตัวบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงส่วนที่สองของเนื้อหานะคะก็คือการนำไปใช้หรือการแจกแต้มนั่นเองนะคะคุณจะสังเกตว่าในเมนูเนี่ยมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะคะก็คือเมนูแจกแต้มและประวัติการแจกแต้มนะคะโดยการแจกแต้มหรือให้แต้มลูกค้าเนี่ยจะมีวิธีหลักๆสองวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code โดยคุณสามารถเข้าไปเอา คิว อาร์ Code ได้ที่เมนู การแจกแต้มตรงซ้ายมือตรงนี้นะคะ และเลือกสร้างตั้งค่า คิว อาร์ Code ได้ตามที่ต้องการเลย ใส่ชื่อนะคะ ใส่แต้มที่ต้องการจะแจกเมื่อลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตรงนี้จะใส่จะแจกเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะแจกกันหนึ่งแต้มเนาะนะคะ วันที่หมดอายุก็คือเราสามารถตั้งค่าวันหมดอายุของตัว คิว อาร์ Code นี้ได้นะคะ การจำกัดพื้นที่ที่ได้รับแต้ม ตรงนี้เลือกได้เหมือนกัน สมมติว่าคุณมีหน้าร้านอยู่ที่จตุจักรนะคะ สมมติแล้วคุณเอา คิว อาร์ Code ตัวเนี้ยพอตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ออกมาแล้วก็ไปตั้งไว้ที่หน้าร้าน คุณสามารถจำกัดพื้นที่การรับแต้มโดย สมมุติว่าคุณเลือกว่าหน้าร้านของคุณอยู่ที่จตุจักรนะ ระบบจะตรวจจับว่าการสแกน คิว อาร์ Code นี้อยู่ภายใน สามร้อย เมตร รอบจตุจักรไหม สมมุติว่าลูกค้าอาจจะแอบถ่ายรูปแล้วไปสแกน คิว อาร์ Code ในที่หลังภายหลังนะคะ อาจจะสแกนที่แบบสยามสแควร์อย่างเงี้ยแต้มก็จะเหมือน disable ไปหรือลูกค้าก็จะไม่สามารถได้รับแต้มตรงนั้นได้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นแต้มให้นะคะ ก็สามารถเลือกการจำกัดพื้นที่ตรงนี้ได้นะ อันนี้ทีมตั้งค่าไว้แล้วว่าเป็น Sellsuki เนาะ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถถ้ายังไม่ตั้งค่าเนี่ยยังไงระบบมันจะให้เราจิ้มอยู่แล้วว่าหน้าร้านเราอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถบันทึกแล้วก็แสดงไฟล์ได้เลยนะคะ เมื่อบันทึกและแสดงไฟล์เนี่ยก็สามารถเอาไฟล์ตัวนี้ไปพิมพ์ แล้วก็อาจจะไปใส่เป็นตัว T-stand ตั้งหน้าร้าน หรืออาจจะให้น้องหน้าร้านเก็บไว้ก็ได้นะคะ มี template ให้ด้วยนะคะ สามารถเลือกได้แล้วเราจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้เอาไปตั้งหน้าร้านสวยๆนะคะ หากคุณไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ ขายของผ่านออนไลน์ผ่านช่องทางแชทนะคะ เราขอแนะนำวิธีที่สองนะคะ ก็คือการส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ให้ลูกค้าผ่านช่องทางแชทนะคะ วิธีการเนี่ยตรงนี้จะต้องทำในโทรศัพท์มือถือในแอปพลิเคชัน LINE OA นะ เข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ แล้วก็กดไปที่เมนูบัตรสะสมแต้ม เลือกแสดง คิว อาร์ Code บนสมาร์ทโฟนนะคะ ข้อแรกเลย ตรงนี้จะเจอ คิว อาร์ Code แสดงผลอยู่นะคะ ก่อนที่คุณจะแจกแต้มเนี่ยสังเกตว่าด้านล่างของจอ คุณสามารถเลือกจำนวนแต้มที่ต้องการได้เหมือนเดิมนะคะ ก็กดเลือกแต้มที่ต้องการจะแจกให้ลูกค้าได้เลยนะคะ สมมติว่าทีมเลือกสามแต้มละกัน หากคุณกับลูกค้าอยู่ด้วยกันต่อหน้าอยู่หน้าร้านเนี่ยจริงๆคุณสามารถส่งโทรศัพท์ตรงนี้ให้ลูกค้าสแกนได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากคุยกันผ่านแชทเนี่ยให้คุณกดคำว่าแชร์ลิงก์ค่ะ และทำการคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้ากดลิงก์เพื่อรับแต้มได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะที่แนะนำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือแนะนำให้คุณนำลิงก์ของบัตรสะสมแต้มนะคะ ไปใส่ไว้ที่ Rich Menu เพิ่มเติมให้ลูกค้าสามารถเปิดดูบัตรสะสมแต้มได้ทุกเมื่อเมื่อต้องการนะคะ นอกจากการตั้งค่าการแจกแต้มนะคะ อยากให้คุณลองดูอีกหนึ่งเมนูย่อยก็คือพวกประวัติการแจกแต้มนะคะ ในส่วนนี้ระบบจะแสดงประวัติการแจกแต้มทั้งหมด เช่นวันและเวลาในการแจกแต้มนะคะ ประเภทแต้มที่แจกแล้วก็ ไอ ดี ลูกค้าด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้ถ้าสมมติมันแสดงผลอยู่เนี่ยเราสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้ว่า ไอ ดี เนี้ยมีการได้รับแต้มไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่บ้างเวลาอะไรบ้างนะคะ และนี่คือทั้งหมดของการตั้งค่าและการใช้บัตรสะสมแต้มนะคะ หากใครมีคำถามหรือต้องการทราบส่วนไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ หรือทักมาหาเราได้ที่ แอท ไลน์ by Sellsuki นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ